เดินมาเที่ยว เดินมาเที่ยว
ไปแล้ว อ่าไม่ใช่
ลำไยมาเที่ยวหรือเปล่า เฮ้ยพี่ลุงมาแล้ว อ้าว จบเลย อดแล้วเรื่องหลังทางออกทางนี้ อุ้ยหนูหน้ามืดอะพี่พีท
ก็หนูลุกลุกขึ้นขึ้นลงลง
คุณพี่ ไลฟ์ไม่ได้แล้ว ลำไยต้องได้กลับบ้านแล้ว ของเยอะมากลำไยอะ แล้วลำไยนั่งหลังจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเขาก็นอน
อดเจอเลยเพิ่งออกมาเมื่อกี้
อะไรเหรอ จะเอาลำไยใส่รถ
เที่ยวงานหมาแต่ว่าไม่ทันแล้วไม่พาพิมพ์ใจมาด้วยไม่ไหว พามาไม่ไหวลำไยขี้กลางงานทุกคนไม่ไหวเลยลำไยยังไม่ได้เลย
ชุดเพื่อนป่ะหรอบอส
ฮะ
ชุดเพื่อนป่ะ
ชุดอะไร
ชุดลำไย
ไม่เปื้อนไม่เปื้อน นี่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  ลำไยต้องกลับบ้านคนเดียวเพราะว่าแม่จะไปกับผู้ชาย <laughs> ลำไยจะข้ามไปนั่งกับพี่ลุงเหรอไม่ได้ลูก ลำไยกลับบ้านเองนะ ไปกับพี่ลุงนะ โอเคไหม ใส่เพิร์ดให้แล้วนะ ส่งลูกกลับบ้าน โอ๊ยกระเป๋าฉัน พี่พีทถือกล้องให้หน่อยแล้วไลฟ์ตอนพี่ลุงมาพอดี กระเป๋าหนูไว้ข้างหน้าส่งลำไยกลับบ้าน
ลำไยกลับบ้านคนเดียวนะ
เกินมากเกินเรื่องมาก ลำไยกลับบ้านด้วย เร็วมากบ๊ายบายกลับบ้านเองนะ
นอนคนเดียวเลยนอนคนเดียวเลยข้างหลังอ่ะ
นอนยาวเลยคนเดียวนะ ดูแลตัวเองนะลำไย กลับมาดีๆขนปิวเวอร์
ใช่ขนเยอะมาก
พี่ลุงเดี๋ยวก่อนลองเปิดกระจกก่อน ข้างหลัง กลับบ้านเองนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ลูกแวะหลังหน้าหมู่บ้านหาหมอ ให้เขาฉีดยาเดี๋ยว
ตาเหรอ
ใช่โทรหาพี่จุ๋มเขาบอกเดี๋ยวพี่จุ๋มจะบอกเองว่าฉีดเหมือนเดิมตามันอักเสบ
ได้ครับ
โอเค มันยี่มันที่แล้วแหละทำพ่อใส่อยู่
นอนเลยนอนเลยเนี่ย
บายบายยาย ไป
อืม อืม
ปิดจกเลย ส่งยายกลับบ้านนะคะ ส่งลำไยกลับบ้าน ชุดลำไยน่ารักเพิ่งซื้อค่ะ เพิ่งซื้อ
กินอะไรดี
เราจะไปกินข้าวก่อนแล้วเราก็จะไปแอบไปมอเตอร์โชว์กลุ่ม อุ้ย ดูตาหนูด้วย ยายกลับบ้านกับพี่ลุง ยายกลับบ้านกับพี่ลุงใช่ ยายกลับบ้านกับพี่ลุงแบวป่ะ แบวเนอะเหมือนแบบรับลูกไปโรงเรียนแล้วก็มีคนขับรถขับไปส่งอะ แบวมากยายกลับบ้านกับพี่ลุงแล้วนอนยาวอยู่ข้างหลังคนเดียวนึกออกไหม แบวมาก
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
ล้างด้วย เคหนูต้องไปแล้วมาหนูไม่ได้มาแค่นี้ค่ะเพราะว่า หนูจะชิงช่องจะเข้าห้องน้ำนะคะ